มาบัดนี้มาเที่ยวที่สองบัดนี้เที่ยวว่าหันเที่ยวว่าหันขวบไปแล้ว
เดี๋ยวที่สองวันที่สองอีก กับเองหรอก
เที่ยวว่า เที่ยวว่างันควมไปแล้วรถหนึ่ง บัดนี้มาเบิ่งเที่ยวที่สองสิไปฮอดไร่ใด
ดึงอันนั้นขึ้นได้ได้สวย
คอยติดตามไปหนูนัดเป็นคนขับเป็นสารถี
ดึงดึงล้อหน้าขึ้นแน่
เอาโลกไทยเพิ่งนี่สองไทยนี่
เอาลงให้ได้คุณบอก
เออไปให้ไล่มันก่อน ให้มันไปดึงอันนั้นขึ้นนี่
ระวังเด้อ
ดึงล้อหน้าขึ้นดึงเข้าเว้นขึ้น
ดึงเข้าวินขึ้นแน่
โอ้เว้นได้นาน ดึงกว้าง
เบื้องหลังนำเนี่ยเด้อ
เอาดึงเข้าวินขึ้นน้ำ เข้าวิน เออ
ตีกว้างๆเด้ออย่าไปเหยียบกระติกก็เจ้าเด้อเบิ่งเขาก่อนเบิ่งดีๆ
ตีเข้านี่ละ ตีเข้าออกมาแล้วเหยียบได้
เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนำแน่เบิ่งข้างหลังนำแน่เป็นจังไดตีโค้งน่ะ
วิทย์วะน้อดี
บ่ผิดก็ถอยใหม่
วิทย์จะถอยไหม
ถอยใหม่ใจเย็นๆอย่าสิอ้อม มันสิความอีกได้หนูนัดมันสิความอีกได้นี่
ออกได้ดิ
ฮะมันสิความอีกได้นี่ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน
บ่ล่ะ
มันต้องวิ่งมาไกลๆ
แน่แน่รถละเต้สิติดลม
มันสีติดลม
รถสิติดลมซะเนาะ มันสิความอีกได้ถ้าเอาลงท่านี่มันมันจ่อโพด
กะความนั่นแล้วว่าร่วงไปพุ่น
ตีตีวงออกซะก่อน
ความเราอยู่บนโลกให้หน้าได้
ระวัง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 มันสิความอีกได้เนี่ย
ความอีกได้นี่
มันสิความอีกได้บ่เหลือได้นี่
เอาลงไปเนี่ย
โอ้
ระวังระวังระวังรถ
พ่อพ่อพ่อ กินบ่ได้ดอกเนี่ยไปโพสพ่วงออก
ถอยถอยก่อน ถ้าก็ลงจังไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟ้าวโพสพ่วงออกก่อน
ถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน
ว้าว้าว้า
ได้ดอกโคตรพวก
โพสพ่วงก่อน
ลงจังไหนเนี่ย
ลงจอจัน โอ้ยมันเป็นตะหนักเลยวันนี้
เออเอาคนที่โยกใครจะโคตรเอา
เอาเดินหน้าไปอีกก่อนรถ ค่ะ เดินไปอีก
เดี๋ยวไปอีกถอยหนึ่ง พ่อพ่อ
อืมมันจ่อโพดนี่ เดี๋ยวปลดพ่วงออกก่อน เป็นการเลี้ยว
เดินไปอีก
พ่อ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 
เดินเดินเดิน
อืมเดี๋ยว
โอ้อะไรวะ
จังได๋หาแนวงัดบ่
บ่บ่ยังดีพอยังดีพอ
เอา ได้อยู่หรอย่อให้แม่ที่ด้านนั้น ย่อ
ดอก
มาบ่ได้ดอก นี่
มันหนีบ
เอาเดินหน้าไปโหลดรถ เดินหน้าไปโหลด
ปาบ มันมันตีวงแคบโพด ตีวงแคบโพดเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ไหว เดี๋ยวเบิ่งแก้ปัญหา โลนัทตีวงรถแคบโพดเดี๋ยวมันสิคว่ำอีก
จะไป ฮะ
มาถอยนะมาถอย
จั่งใด
เออแม่
เอ๊ะจั่งใดนี่
เอาขาหน้าโต๊ะโอ้
ฮะ
ไปไปไป
โอ้ยมันเป็นตาหนักแท้
เอาไปเที่ยวรถกูสิย่อมึงสูดออกมาเดี๋ยวกูสิย่อมันก็อีแม่ นี่ครั้งเบาๆโลก
เดี๋ยวย้ายถังก่อน
ว่าต้อง
บ่หนักแฮงบ่นะ
อันนี้เป็นตนาหาย สูดออกไปกันนะ สูดไปทางเก่าพี่
เออรถไถมาแล้วคันหนึ่งบ้านเฮารถไถหลายเว้ย
กูเพื่อนเหรอ
หัวรถห่อ
เอาจั่งใดบัดนี้
รับยกเขาใจ
ว้าว
พ่อไปกัน พ่อเรียกตัวหาย
ได้จังเลย
เอาเอา
ไปย่อค่ะ
พี่ผมอายเอา
หนึ่งสองสาม อุ้ยขึ้นหนัก
หนักแล้วเว้ยเอา
มันสิบ่ไหลบ่
ไหน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยมันนี่มันสิไหลไหลมาใส่เฮานี่ติเดี๋ยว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 มันสิไหลมาใส่เฮานี่ตินี่
เอาว่านี่เอาถอยหลังรถมาใส่
ถอยหลังรถมา
ถอยหลังรถมา
มันสิบ่งัดตัวนี้ออกขนตัวนี้ออกก่อน
พอพอละ
นี่มันหามันงัดขึ้นมานี่
เอาได้ถอยเบาๆ
นี่มันงัดขึ้นมานี่มันก็สิ นี่เด้อ เอาตัวนี้ออกก่อน
พ่อ เดินหน้าไปสักก่อน
ถอยมาตรงตรง
อย่าเดียวถอยตรงๆกันยังวะ
เออถอยมา
ถอยมา ถอยตรงๆ ถอยมาเลย
อ๋อ
อีกจังหน่อย พอ
ไม้ผูกเดินหน้าไป
เดินหน้าไปอีกจังหน่อย
พอ
พอ
อึบ อ่าซอยงัดได้จักหน่อย
โอ้ยสัตว์เดี๋ยวถอยรถเข้าไป
เอาถอยถอยถอย ถอยพอ
นะฮะต้องซอย ดันทั้งข้าง
ไป
เอาอีแม่ เราไปไปใส่ไม่ใหญ่
โอ้ยจะกูเอาไว้ใส่สักมา
เอา
นี่
นี่
ก็ไม่ใหญ่พูน
กูจับรถกูใส่ขาใส่นอนั่น
สุกบ่
เอา
สุกบ่สุกบ่
เอารถมา
อ้าว เฮ็ดจั่งใดว่าต้องต้องเดินหน้าไปอีกยาวๆซะก่อนบ่ให้มันอันนี้บ่
เดินหน้าเอาอย่าไปลงอันนั้นคุณก็ได้
ไปลงบนรถคุณ
ลงสักผลก็สิเอียงคือกัน
ไปลงไสนี่
คุณแล้วมองมันอันนั้นคุณที่
อย่าฝ่าถอยมาสักก่อนเอาน้ำมันคืนนั่น
ใส่
ถอยมาตรงสักก่อนรถเอาน้ำมันคืน
เอาไปทีละอันสิบ่ใครกว่าบ่
เอาไปที่ละอันนั้นเอาไปลงสักก่อน
บัดห่ามันคว่ำอีก
เอาซุ่มนั่นไปใส่ ว่านี่ ยังเอาไปใส่น้ำมันก็ได้
โอ้ว่าหันคว่ำ
เอาให้หน่อยที่ใส่น้อย
ไอ้น่ะสองครั้งเต็มเด้อ
เดี๋ยวนำเบิ่งว่าไปใส่ให้ใด
ไล่ตามหัวไหม
มองห้านี่แล้วสีเทียม ตายหมด
ว่าแดงยืนยืนเลย
โอ้ย แฮงฝนแฮงทิ้งช่วงอีกบาดนี้ อ้าวขวม
หากูแน่
ขวมบ่ขวมบ่ ขวมบ่บ่ขวมเว้ยเที่ยวนี้
บ่กลัวแล้วทางนี้มันต่ำ
เออ
ไป
เที่ยวนี้มันต่ำ
หากูก่อน
โอ้
สตรีเล็กคือสิกล้าเป็นลม ไป ความอีกรอบนี่ค่อยเจ็บ
อ้าว โอ้เอาลงให้นี่ให้ควายนอน เอออืม เอาลงนี่บ่
ฟ้าวจะฟ้าว
สาดเอาบ่ เออจังสิไข่ ว่าหันเทเธอเดียวเออ เบิดคันรถ เป็นน้ำหมักเศษอาหารที่เฮ็ดเอาอยู่ ในบ้านเฮาอาหารที่เศษแล้วก็ไปหมักกับกากน้ำตาลเอามาใส่นาเพื่อที่สิให้ เอ่อย่อยสลายจุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในดิน ให้เป็นปุ๋ยนะครับจุลินทรีย์พวกนี้จะเป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ดี เวลาแยกจุลินทรีย์แบบดีกับบ่ดีออกจากกันก็คือใส่น้ำตาล ถ้าใส่ใส่น้ำตาล มาหมักนะสังเกตเบิ่งกลิ่นมันสิบ่เหม็น ถ้าเราบ่ ถ้าเราหมักแบบบ่บ่ใส่น้ำตาลมันสิมีกลิ่นเหม็นๆ กลิ่นเหม็นข้อเสียมันก็คือ มันก็ขี้คร้าน อัน เข้าใกล้ อืมวิธีตักหาดก็น้ำมีแหน่จักหน่อยก็ตักหาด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 ไปก่อนที่สิดำนา ก่อนที่สิไถดำ ควายตัวนี้ก็งง พากันเฮ็ดอิหยังซุมหมู่นี้สิว่า หนูนัดเป็นคนขับหนูโรดเป็นคนเทสาด อืม สังเกตเบิ่งกลิ่น กลิ่นของน้ำหมัก เอ่อ ชีวภาพนี่ก็สิเป็นกลิ่นสีส้มส้มแหน่จักหน่อย เฮ็ดได้ง่ายง่ายโดยเอากากน้ำตาลมาใส่ถังไว้ ละลายน้ำใส่ถังไว้ แล้วก็เทเศษอาหารลงไปซุมื้อซุมื้อก็ได้หลายถังขึ้นมาเอง ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นดี เป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยม นอกจากสิเป็นปุ๋ยแล้วก็ยังย่อยสลายจุลินทรีย์อิหยังต่างต่างนำ ถ้าเราไถกลบลงไปนี่ พวกเศษหญ้า เศษ เอ่อ ต้นบักถั่วพร้าที่ปลูกไว้นี่ มันก็สิไปกัดกินกินกินกัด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 
อ๋ออ๋อเขาก็นั่นบอก
เป็นปุ๋ย
เมื่อคืนให้นั่นได้
เป็นปุ๋ยที่บ่ได้ลงทุนอิหยังมากมาย ก็น้ำหมักชีวภาพก็มีข้อดีหลายอย่าง ก็สามารถไปเบิ่งหาความรู้ได้จากทาง YouTube ที่มีผู้มีความรู้หลายหลายท่านมา เอ่อ เฮ็ดคลิปลงไว้อยู่ ก็เอามาใช้ ลองเบิ่งปีที่แล้วก็ลองเบิ่งก็ได้ผลดี คือจั่งสมมุติว่าเศษฟางเศษหยังที่มันอยู่นำไร่นานี่ มันก็ย่อยสลายลงไป ถ้ามีน้ำแล้วเอามาลง เอาน้ำหมักมาลงมันก็เฮ็ดให้ เอ่อ พวกเศษฟาง ตอเฟือง มันก็สลายได้ไว จักหน่อยนี่หญ้าแถวแถวนี้ขึ้นก็สิเท เอ่อ ก็สิไถกลบ ไถกลบก็เป็นปุ๋ยอีกอย่างหนึ่ง เป็นปุ๋ยน้ำ แต่ว่าเที่ยวที่แล้วติแล้วเอามาเอามาขวมใส่หั้น มันสิปุ๋ยหลายโพดมันสิเค็ม <laughs> เอ้า เฮ็ดนาครัวนี่มีแต่สตรีเหล็ก
พี่เจ้าคืนให้ได้บ่
เออ มันก็เทใส่ง่าย บางทีบางหม้องก็ ถ้าเราปลูกข้าวปลูกหยังแล้วก็เอาน้ำหมักชีวภาพ เอ่อ ไปละลายน้ำให้มันเจือจางแหน่จักหน่อย แล้วก็จั่งเอามาฉีดพ่นทางใบก็ได้ผลดีคือกันครับ ก็แล้วแต่สิใช้ ใช้ง่ายง่ายบ่มีสูตรมีหยัง ก็ถ้าเบิ่งข้าวปลายปีอะครับ ปลายปี ปลายปีนี้ถ้าเบิ่งต้นข้าว มันสิมีความแข็งแรงครับ ดีกว่าใช้ปุ๋ยเคมีหลาย ประเด็นที่หนึ่งคือต้นทุนถูก เราซื้อตั้งแต่กากน้ำตาล แล้วก็ลงทุนเอาเศษอาหารมาหมักซุมื้อซุมื้อ แล้วก็ฮอดยามไร่ยามนาก็เอาลงมาใส่จั่งซี้ล่ะ แต่ว่าเที่ยวแรกว่างหั้นเอามาขวมใส่แก่นาไร่เดียว <laughs> เสียดายอยู่ สองถังว่าหั้นนี่ก็ทั่วเกือบทั่วไร่นาไร่นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งหลานสิเอามาใส่อีกบ่ เบิ่งหนูรถอนุนัทสิเอามาใส่อีกบ่ก็ค่อย เอ่อ ถ้าซ่อมเบิ่ง ต้นแถวๆนี่ต้นบักถั่วพร้าปลูกไว้ ปลูกไว้ก็ไถเป็นปุ๋ยตินี่ สรุปแล้วก็คือต้นอิหยังก็ได้ที่มันเป็นมีใบมีหยังแล้วไถกลบลงไปมันก็เป็นปุ๋ยได้คือกัน ก็อาศัยน้ำหมักชีวภาพที่เฮ็ดไว้ เอามา อั่น เท เทราดลง เล่นง่ายง่ายโลด ปริมาณเท่าใดนั้นบ่รู้จัก แต่ว่าถ้าใส่หลายนี่ก็เค็ม มันเค็ม ถ้าตอนที่มีต้นข้าวอยู่ก็ต้องใส่ในปริมาณที่ต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เอาไปเบิ่ง สิเอาขึ้นอีกถังหนึ่งบัดนี้ อืม ว่างหั้นเอาลงเที่ยวเดียว อยู่แจนาแจ ฝั่งทางขวามือ เออ เรียบร้อยขาดทุนไปหลายถัง ลงทุนซื้อกากน้ำตาล ถังสีน้ำเงินรู้สึกว่าหลวงแจก เขาให้เอามาเฮ็ด ถังสีดำ ถังสีดำนี่เจ้าของซื้อมาเอง ก็แนะนำพากันเฮ็ดไว้ ได้ปุ๋ยราคาถูก พอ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 
พ่อนะ
บ่เอาถังตัวนี้ลงบ่หนูนัด
โลกแล้วเนาะ
มันหมุน
ผู้ใดเอาลงก็สิเหม็นคือกันตั่ว
มันหมุน พอแล้วมันจับล่ะ ยิ่งเจระบีหาย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
โอ้ย
ยโอ้ย
มันเห็ดแห่
เอาถังลงสักก่อน
อุละทั้งพ่อดอ
โอ้ยว่าจะดีล่ะ
ถังพอดอ เกษตรอินทรีย์เข้มแข็งปีห้าห้า
เออ
ตายอยู่คนแน่
แต่แกพี่ตาอยู่
ทีมลง
เออ ปีห้าห้า
หนัก
ถังหลวงแจกนี่นี่
นี่แม่ล่ะ
แต่แกคนหนาตาพี่ตาแล้วอยู่มาอยู่
อันนี้ก็ละถังหลวงแจก ถังนี่ก็ถังอิหยังไงอินทรีย์ต่อยอดกลุ่ม
กัน
ต่อยอด
จาน
อืม
เอามามา
ถังหลวงแจก
หางดวงแจก
เดี๋ยวก็บ่เต็มถังปานใดดอก
หนึ่งสองสาม
ครับ
มันทั้งเสียเงิน
ตัวนี้ทั้งเสียเงิน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยแสดงว่ามักถังใหญ่บ่ดีมันย่อยาก
ย่อยาก
ต้องมักถังน้อยๆหลายถังเอา
เสือลงให้อะไรบัดนี้
บัดหายามมัน <laughs> เบิ่งซ่อมเบิ่งแถวนี้ดำปื้อๆเลย มองความลงนี่นี่รถหนึ่งอยู่อยู่ให้หน้าแกเดียวนี่ให้หน้าแกเดียวนี่รถหนึ่ง
เอา
น้ำก็บ่มีพอสิไหลไปโอ้ย ฝังไว้แม่น้ำเสีย
เอาเข้ามุมไปก่อนลงมุมเนาะ
ไปน้ำหมักเศษอาหารเฮา
อย่าไปไก่สาเด้อ
เออ
ไก่สาได้ ห้ามไก่เด็ดขาดคือสา
เป็นจังไดนี่ ลงสาปลาตายบ่
บ่บ่ตายแต่ว่ารถสิตก
เออ
โอ้ยเทเอาสนุกแม่นบ่ได้ตักบ่ได้
ที่เอาสิบ่ขวมเออลงบ่
ไปไป
เอาเด้อ
รถเข้านี่เนาะ
อ้าวนัดแนะทางไป
เทเท เทไปเทลงไปน้ำ
อืมมันก็ดีกากก็บ่ต้องเอาถิ่ม มักไว้เป็นปีเลยวันนี้ อย่าไปใกล้สาเด้อ เป็นห่วงไปใกล้สาแล้วก็เทิง เทิงพ่วงถังน้ำหมักเทิงรถไถได้ลงนำกัน เฮ็ดง่ายๆเอาเทโลด เอารถไถพ่วงเทโลด ถ้าสิให้กระจายทั่วถึงอีหลีประหยัดอีหลีก็คือเอากรองเอาแต่น้ำแล้วก็มาฉีดพ่น ก็น่าสิมีส่วนหนึ่ง ที่เฮ็ดเหลือไว้ เอามาฉีดพ่นในช่วงที่ข้าวกำลังงาม ตอนนี้ใส่ก่อน ใส่ก่อนดำนา ช่วงนี้ใส่ก่อนดำนา ฝีมือหนูนัด กับหนูรถ สำบายอยู่หรอกบ่คือผู้ข้าสมัยแต่กี้รถสูง แก่ขี้ควายลงนาจนเหี่ยวจนเหี่ยวเหลือง โอ้ยจนเหี่ยวแดง วิธีการเฮ็ดนาสมัยใหม่ครับ บ่ได้ยากลำบาก เอาเบิดแล้วบ่เบิดซุถังแล้วบ่นั่น เบิดแล้วเบิดซุถังล่ะ เทลงเบิดซุถังแล้วคราวเดียว เอาไปเอาขึ้นอีก นะในระหว่างกำลังเฮ็ดนี่ก็ มาเบิ่งต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นอิหยังต้นกระเดายอดกำลังโป่งกำลังอ่อนตัวนี้กำลังกินแซ่บตัวนี้ เอาไปกินก็ยังดีนี่กับป่น ต้นกระเดากำลังใหญ่ ต้นยูคาก็ได้ เอาทั้งฝั่งนั้นฝั่งนั้นแล้วบ่บาดนี้ น่าสิเสร็จสิ้นภารกิจในการ เอาน้ำหมักลงทุ่งเรียบร้อยแล้ว เบิดแล้วบ่เพ็ญ เบิดแล้วยัง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ว่ายังมีอีกบ่อยู่เทิงบ้าน เอิ้นกันบ่ค่อยได้ยินเสียงรถไถมันอยู่ไกล อ่าฝั่งนั้นกำลัง ฝั่งนั้นขึ้นจากดกกาแล้วว่าหั่นนะ กำลังหาข้าวหาน้ำกินมั้ง แล้วเบิดแล้วบ่ แล้วเบิดอ่าเดี๋ยวลุงสิขึ้นเมือ โอเคเป็นว่าเสร็จภารกิจเที่ยวนี้บ่ขวมเที่ยว เที่ยวนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ บัดนี้ก็พากันเมือขึ้นเมือบ้าน โอ้ส่งของก็ส่งฮอดไร่ฮอดนาตัวนี้ คือดีแท้
โอ้ย
เอ้า ยาวไปยาวไป
ว้าย โอ้ยเอาทีละบาทด้วย
เสร็จสิ้นภารกิจในการเอาน้ำหมักชีวภาพมาลงใส่นาแล้วสำหรับ มื้อนี้ จบคลิปนี้ไว้ซะก่อน เดี๋ยวถ้าคอยติดตามกันว่า ผลผลิตสิเป็นจั่งใดก็สิมาเยี่ยมมายามมาเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่เรื่อยๆเป็นประจำสำหรับมื้อหยุดครับให้แต่หลานเฮ็ดให้แต่หลานกับน้องเฮ็ดเพราะว่า ผมก็ บ่ค่อยมีเหือมีแรงในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาล่ะ วิ่งแต่มาซ้อมเบิ่งเอา คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ